สวยมากดูสิ Holy Oh, look at that.
Cool. It's perfect timing.
Mm.
Am I in your way?
You can stand there, honey.
It's so cool.
Yeah.
No trespassing past the bridge, so you can't walk that way. Walkway out of service. So one time you were able to walk.
Woo! 8 a.m. October 11. ตอนนี้เป็นทางที่เราหยุดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ <laughs> ตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็นเวสต์ Virginia ตอนนี้
That was strange that the GPS brought me a different way.
เรา อยู่รัฐ Virginia แล้วสวย มาก
But it turned out cool.
เพื่อนๆดูสิ
Unexpected surprise. I'm sorry, honey.
It's okay. สวยมากเลยค่ะแบบเฮ้ยเราแบบเห็นน้ำมันขับรถผ่านตรงสะพานฝั่งโน้นเราเห็นน้ำมันสวยแล้วก็ว่าเออแวะนิดหน่อยก็ได้คือสวยมากแล้วเมื่อกี้รถไฟก็มาทางฝั่งนี้นะคะตอนนี้อากาศหนาวมาก ประมาณ 12 องศา นี่เรากำลังเดินนะคะเดินไปไหนก็ไม่รู้เดินไปเรื่อยๆที่ไหนสวยก็จอดที่นั่นนี่คือข้อดีของการมาโรดทริปเห็นอะไรสวยก็จอดตามทางเลยค่ะนี่คือข้อดีมากๆเดี๋ยวเราไปกันต่อสวยมากดูสิ ให้ สวยมาก Harper Ferry อันนี้คือสถานที่ที่เราอยู่นะคะ
1931.
Yeah สวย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 
I know, right?
Where are we going, honey? We just walk.
Trying to get closer to the water again.
<laughs> Yeah. Morning.
Oh, yeah.
<laughs> ตอนนี้นะคะ ช็อกโกแลตกำลังเดินไปเที่ยว Ooh, that's water is green. Look nice. น้ำมันเป็นสีแบบเขียวเลยค่ะ สวยมาก ดูดิ
This is
ที่แบบนี้เหมาะสำหรับการมาปิกนิกมาก <laughs> ก็ตอนนี้กำลังเดินไปเรื่อยนะคะ เผื่อมีอะไรเจออะไรสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ FC RealWaew สะใภ้อเมริกาทุกคนนะ เดี๋ยว จะได้มา road trip รอบนี้ก็คือเหมือนได้มาเที่ยวกับแววเลยนะคะ สวยมากบรรยากาศที่นี่คือดีมาก
ตอนนี้สภาพอากาศที่ Virginia ตอนนี้เริ่มแบบหนาวแล้วนะคะ เริ่มแบบมีลมเย็นๆหนาวๆ
Nice. Very cool.
2 hours later.
เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ เราเจอสถานที่แห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ลึกลับที่เขาไว้ใช้กักไว้ใช้ อารมณ์เหมือนกักขังคนที่คนบ้าอะไรอย่างเงี้ย แบบคนที่สติไม่ด
คุณบ้า
ี <laughs> คนบ้า
คุณบ้า
แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้ อยากจะให้เพื่อนๆดูมันน่ากลัวมาก แต่เราเข้าไปไม่ได้เห็นไหมคะ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง มองเห็นนั่นนั่นนั่น นั่นไง เห็นไหม เขาไม่ให้เข้าเพราะเสียงดัง
Oh my, he's not from here either. 29. Oh, okay.
หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์
And subscribe.
RealWaew สะใภ้อเมริกาด้วยนะ บ๊ายบาย